วัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยวนี้มาชมเหรียญ ของหลวงปู่แหวนนะครับ ตอนที่ท่านมีอายุ 97 ปี สร้างเมื่อพ.ศ. 2527 นะฮะ นี่ข้อมูลผมก็ เอาตามที่บันทึกอยู่บนเหรียญนะครับ วันนี้ผมมีอยู่2เหรียญเป็นกระไหล่เงินกับ เหรียญ ทองแดงลมออกน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะเป็นยังไงก็เป็นรูปใบโพธิ์นะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ เล็กนะฮะ ไซส์ค่อนข้างจิ๋วนะครับ เนี่ยนะ เซน 1.6 ประมาณนี้นะครับ นี่ก็2เซนนะครับ2เซนกว่าๆนะครับ ถ้าถึงห่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาซูมดูกันนะครับเพื่อน ลักษณะเป็นหลวงพ่อกำลังหันข้างอยู่นะครับ แล้วก็อยู่บนใบโพธิ์ที่มีลาย ของใบไม้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ ตัวเหรียญก็จะเขียนว่าหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ นะฮะส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมี เป็นมงกุฎนะฮะ เป็นสัญลักษณ์นะฮะ แล้วก็เขียนว่า อายุครบ97 ปีนะฮะ 16 มกราคม 2527 นะครับเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูทีละเหรียญแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ดูจากเหรียญกระไหล่เงินก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยน่าจะเป็นรูปใบโพธิ์เล็กๆนะครับ มีลายเส้นใบโพธิ์นะครับ ที่ชี้หายนะครับเดี๋ยวนี้ละกัน เนี่ยนะฮะแล้วก็เขียนตรงนี้นะฮะหลวงปู่แหวน เนี่ยฮะหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นมงกุฎครอบสัญลักษณ์มวสนะฮะ น่าจะมอม้าวแหวนสอเสือนะครับ ก็น่าจะเป็นแหวนสุจิณโณหรือเปล่านะฮะผมไม่แน่ใจนะฮะ เนี่ยนะฮะแล้วก็อายุครบ 97 ปี 16 มกราคม 2517 นะครับ เดี๋ยวลองดูตัวที่เป็น ลมน้ำตาลนะครับ ทองแดง ค่อนข้างชัดหน่อยนะครับ เนี่ยนะฮะ หลวงปู่แหวนนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับหลวงพ่อหันข้างอยู่นะครับ นี่นะครับสุจิณโณแกะบล็อกได้สวยดีนะครับ เส้นผมหลวงพ่อเห็นไหมฮะ สวยงามมากนะครับเนี่ย นะครับ ด้านหลังก็เนี่ยนะฮะ อายุครบ97ปีนะครับ16มกราคมนะฮะ2527ผ่านมาก็เกือบ40ปีแล้วนะฮะเหรียญนี้แต่สภาพยังสวยอยู่เลยนะเพราะว่าซีลเก็บไว้มาแต่นานแล้วนะฮะ ติดอยู่ในบ้านมาหลายสิบปีนะครับ นี่นะครับขอบด้านข้างของเหรียญก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะฮะ เป็นเหรียญเล็กๆที่น่าใช้อีกเหรียญหนึ่งเหมือนกันนะครับดูจากเนี่ยนะฮะลักษณะไม่ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลอะไรก็ บอกมาได้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับจะได้สะสมกัน อย่างมีข้อมูลนะครับเพื่อนๆ ส่วนผมก็ เอาตามที่เหรียญบันทึกไว้นะฮะเบื้องต้นก็เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับที่ตอนท่านอายุ97ปี สร้างเมื่อปี2527นะฮะตามที่บอกไว้บนเหรียญเลยแล้วกันนะครับ ส่วนพิธีการอะไรยังไงเนี่ยคงต้องไปสืบค้นเพิ่มนะครับ วันนี้ก็ คร่าวๆนะครับสำหรับเหรียญใบโพธิ์หลวงปู่แหวนอันนี้นะครับผม เป็นเล็กๆนะฮะไม่ใหญ่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับเหรียญใบโพธิ์เล็ก หลวงปู่แหวนนะฮะอายุ97ปี2527นะครับขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ